ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะโซอี้จะมาแชร์ประสบการณ์ที่เคยเป็นโรคกระเพาะ โรคกรดไหลย้อน แล้วก็โรคลำไส้แปรปรวนนะคะ มีคนถามมาเยอะนะคะ แล้วก็ค้างไว้ว่าเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังวันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีมาแชร์ให้ฟังแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นรอสัญญาณแจ้งเตือนจาก Facebook ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันก่อนนะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ ก่อนอื่นรบกวนช่วยเช็คเสียงให้โซอี้ก่อนนะว่าชัดเจนไหมนะคะ ถ้าชัดเจนรบกวนกด 111 ให้ด้วยนะคะ ทางนี้ชัดเจนดีนะคะ เดี๋ยวโซอี้แชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัวด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วรบกวนกด 1 มาให้ก่อนเลยนะคะ ถ้าได้ยินชัดเจนนะ สวัสดีค่ะพี่จอยได้ยินโซอี้ชัดเจนไหมคะ สักครู่นะคะ ถ้าได้ยินรบกวนช่วยกด1มาให้ด้วยนะคะ จะได้รู้นะ สวัสดีคุณสุวรรณีนะคะ สวัสดีคุณลักกี้นะคะ คุณพนัชทวันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าโซอี้อ่านชื่อผิดต้องขออภัยมากๆนะคะ เดี๋ยวโซอี้แชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัวก่อนนะคะ แชร์แล้วเรียบร้อย วันนี้จะมาแชร์นะคะ ประสบการณ์ที่เคยเป็นโรคแบบว่ากรดไหลย้อนนะคะ แล้วก็โรคลำไส้แปรปรวนนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันอีกนิดนึง ขอดื่มเช็คก่อน จริงๆหิวก็หิวนะคะ แต่ว่าอยากจะแชร์ก็อยากจะแชร์นะคะ <laughs> ขอดื่มเช็คไปด้วยแล้วก็พูดคุยไปด้วยแล้วกันเนาะ ถือเป็นการเมาท์มอยกันนะคะ หัวก็ตั้งดูสิเนี่ย <laughs> พี่จอยวันนี้ออกกำลังกายไหมจ๊ะ โซอี้ไม่ได้ออกเลย สวัสดีค่ะ คุณน้ำหนึ่ง เดี๋ยวขอดื่มเชคก่อนนะคะ ทุกคนหิวมากเลย ไม่งั้นเดี๋ยวโรคกระเพาะกำเริบอีก เข้ากับหัวข้อของวันนี้เลยนะคะ โอเค เช็คแล้วก็ตามด้วยชานะคะ เป็นสเต็ปของความสวยนะคะ วันนี้นะคะโซอี้จะมาแชร์เรื่องที่โซอี้เคยเป็นนะคะ แบบเป็นโรคกระเพาะ เป็นโรคกรดไหลย้อน ลามไปจนถึงลำไส้แปรปรวนเลยนะคะ มีใครเป็นอยู่บ้างหรือเปล่าคะ มีใครเป็นโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนอยู่บ้างหรือเปล่าคะ ขออภัย <laughs> มีไหมคะ ถ้ามีพิมพ์มาบอกด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีใครที่รู้จักโรคลำไส้แปรปรวนไหมคะ มีไหมคะ สวัสดีคุณกันนิกานะคะ วันนี้ไม่ได้ออกเลยจ้าวันนี้โกงอย่างเดียวจัดไปค่ะโกงแล้วพรุ่งนี้ค่อยออกเนาะ <laughs> เราต้องทำให้มีความสุขนะคะมีวันโกงได้เนาะมีใครเป็นโรคกรดไหลย้อนหรือว่าโรคกระเพาะอาหารอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าเป็นอยู่นะคะก็ฟังคลิปนี้เลยเผื่อจะได้เอาไปปรับใช้นะคะเพราะว่าโซอี้เคยเป็นแล้วทุกวันนี้ก็หายแล้วนะคะ เริ่มจากไหนดีอะ <laughs> เริ่มจากที่เมื่อก่อนเนาะก่อนที่โซอี้จะมาแบบตั้งใจดูแลตัวเองจริงจังนะคะคือย้อนกลับไปตอนประมาณ 6-7 ปีตอนประมาณโซอี้อายุ 34 เนาะก่อนหน้าที่จะอายุ 34 เนี่ยเป็นคนที่ตั้งแต่เด็กจนโต ก็คือเป็นคนที่ ไม่ได้แบบว่าดูแลเรื่องการทานอาหารไม่รู้จักการเลือกทานนะคะแล้วก็เป็นคนที่ตัวเล็กตัวผอมนะคะก็คิดว่าทานอะไรก็ได้ฉันไม่อ้วนหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ทานทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็ชอบมากพวกแบบ ประเภทที่เนื้อทอดติดมันไก่ทอดอะไรพวกนี้คือทานทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็คิดว่าตัวเองทานได้เยอะๆไม่อ้วนไม่อะไรแบบนี้เนาะแล้วก็พอช่วงที่แบบเริ่มเป็นวัยเข้าสู่วัยรุ่นช่วงมหาลัยปี1ปี2อะไรเงี้ยช่วงนั้นก็เริ่มดื่มแอลกอฮอล์เริ่มไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนั้นคือเรายังเด็กอยู่เนาะร่างกายตอนนั้นเรายังแข็งแรงค่ะเราจะดื่มจะอะไรยังไงร่างกายก็ยังโอเคอยู่อะไรเงี้ย สวัสดีน้องติ๊กจ้าคิดถึงเหมือนกันนะก็คือเริ่มจากประมาณอายุ20กว่าๆเนาะมาจนถึงประมาณอายุแบบ30 ประมาณ30 31 32ก็คือใช้เวลาประมาณ10ปีเลยที่ ดื่มเป็นคนชอบดื่มแอลกอฮอล์กินเที่ยวเป็นสาวปาร์ตี้นะคะเมื่อก่อนโซอี้นี่สาวปาร์ตี้สุดสวิงริงโก้มากนะคะทุกคน <laughs> แล้วเป็นคนที่แบบไม่ดูแลเรื่องการทานอาหารนะคะกินข้าวก็ไม่เป็นเวลานะคะแล้วชอบกินอาหารรสจัดมากๆนะคะคือแบบ ส้มตำนี่แบบสั่งเป็นตำพริกเลยอะ <laughs> ตำมามีแต่พริกอะไรเงี้ยขอเผ็ดเผ็ดเผ็ดที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเวลากินก๋วยเตี๋ยวนะคะก็จะสาดพริกลงไปแล้วสาดน้ำส้มสาดน้ำปลาลงไปแต่ดีอย่างหนึ่งที่ เป็นคนไม่ชอบทานรสหวานในอาหารถ้าเป็นของหวานโอเคแต่ถ้าเป็นอาหารเช่นก๋วยเตี๋ยวเช่นแบบผัดกะเพราอะไรพวกนี้จะไม่ชอบใส่น้ำตาลหรือไม่ชอบให้มีรสหวานแต่จะชอบรสจัดๆส้มตำก็ต้องแซ่บๆจัดๆคือทุกอย่างรสจัดแล้วมีอยู่แบบช่วงหนึ่งที่แบบช่วงประมาณ27 28อะไรเงี้ย29 30ประมาณนี้แหละหลายปีเหมือนกันนะคะสวัสดีนะคะทุกคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ขอบคุณที่ทักทายกันสวัสดีคุณไกนะคะ โซอี้ชอบ ดื่มเบียร์นะคะมื้อเย็นเนี่ยจะไม่ทานข้าวนะคะตอนนั้นก็แบบคิดว่าถ้าไม่ทานข้าวก็คือฉันจะผอมอะไรเงี้ยแต่ว่า ไปดื่มเบียร์แล้วก็กินยำที่เผ็ดๆแซ่บๆจัดๆคือทำอยู่เป็นเวลานานนะคะแล้วพออายุเริ่มที่ประมาณถ้าโซอี้จำไม่ผิดนะคะประมาณ 28 29 30 31 32 33 34 ประมาณ 4-5 ปีนะคะ เริ่มเป็นโรคกระเพาะอาหารพอเริ่มใกล้จะ 30อะนะเพราะร่างกายเราแบบใช้แบบนั้นอะแบบที่ไม่เคยดูแลมาเกือบ10ปีนะคะแล้วพอเริ่มอายุเริ่ม30สวัสดีคุณปีใหม่นะคะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะพอเริ่ม 30ร่างกายเริ่ม ไม่ไหวแล้วเขาเริ่มทำโทษเราแล้วค่ะ เขาเริ่มแบบเธอไม่เคยดูแลฉันเลยฉันต้องทำโทษเธอแล้วเริ่มมีอาการของเป็นโรคกระเพาะนะคะแบบปวดเวลาปวดก็ไปซื้อยามากินเองไม่ชอบไปหาหมอมากๆนะคะแต่จนมาวันหนึ่งคืนหนึ่งที่แบบไม่ไหวมากๆกินยาลดกรดแล้วก็แล้วกินยาแก้ปวดกระเพาะที่เราซื้อมาจากร้านขายยาแล้วก็แล้วไม่หายนะคะแบบนอนขดอยู่อย่างนั้นแบบทั้งคืนคือจะลุกก็ลุกไม่ไหวอะไรเงี้ยนะคะแล้วตอนนั้นแบบ โซอี้อยู่คนเดียวนะคะเมื่อก่อนก็คืออยู่คนเดียวมีสามีเป็นชาวสิงคโปร์แต่ตอนนั้นไม่ได้ไปอยู่สิงคโปร์ยังไม่ทันได้ย้ายไปอยู่สิงคโปร์ก็อยู่ที่ไทยเนาะแต่ดีที่ว่ามีเพื่อนอยู่ที่คอนโดที่อยู่ตึกเดียวกันนะคะคือปวดจนไม่ไหวแล้วเราก็เลยโทรหาเพื่อนแบบแกฉันแบบปวดท้องมากเลยฉันไม่ไหวมากๆเลยมาพาฉันไปหาหมอหน่อยสิอะไรเงี้ยเพื่อนก็พาไปหาหมอ คุณสวัสดีนะคะคุณอะไรเอ่ยคุณนายคณะนายหรือเปล่าคะถ้าซีอ่านชื่อผิดพิมพ์ชื่อเล่นมานะคะ ใช่โซอี้พูดถูกใช่ไหมคะพอร่างกายเราไม่เคยดูแลเขาทำโทษเราทีนี้วันนั้นแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่เราไปหาหมอนะคะไปหาหมอเพื่อนพาไปหาหมอ หาหมอเสร็จโอ้โหวันนั้นหมดไป 5,000 อ่ะ <laughs> คือแบบแค่หาหมอแล้วหมอให้ยามาเพียบเลยเป็นยาลดกรดยาแก้ปวดท้องยานู่นนี่นั่นของคนเป็นโรคกระเพาะอาหารนะคะก็คือเริ่มกินยาตั้งแต่ตอนนั้นประมาณอายุ 28 29 ถ้าจำไม่ผิดนะคะพอเริ่มกินยา มันไม่หายนะคะแต่เราต้องกินช่วยประคองไว้จะมียาอยู่เม็ดหนึ่งตัวหนึ่งนะคะที่เราจะต้องกินทุกเช้านะถ้าใครที่เป็นโรคกรดไหลย้อนโรคกระเพาะนะคะ ดื่มหนักมากใช่ไหมคะใช่ค่ะถ้าดื่มหนักเราต้องดูแลตัวเองด้วยนะ จะมียาอยู่เม็ดหนึ่งนะคะชื่อมิราสิตนะคะนี่อันนี้เลยนะคะชื่อมิราสิตยาเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยโซอี้ต้องทานทุกวันในตอนเช้าตื่นปุ๊บทานเลยถ้าวันไหนไม่ทานทั้งวันจะรู้สึกแน่นท้องเป็นลมเป็นเลอเป็น ผายลมเป็นแบบแสบท้องเป็นแบบไม่สบายท้องทั้งวันน่ะเป็นแบบเหมือนจะเลอแต่เลอไม่ออกอะไรเงี้ยนั่นคืออาการของกรดไหลย้อนนะคะ เป็นอยู่นะคะทำไงก็ไม่หายทานจืดทานอ่อนแล้วก็แล้วโอเคได้เลยฟังจนจบนะคะโซอี้มีเทคนิคมาบอกนะคะ เล่าก่อนเนาะเผื่อบางคนยังไม่เคยเป็นอาจจะยาวนิดนึงนะคะไลฟ์นี้นะ แล้วพอแบบทานยาอยู่เป็นปี2ปี3ปีต้องไปหาหมอทุกเดือนเพราะหมอเนี่ยจะจ่ายยามาทีละเดือนทีละเดือนนะคะแล้วเวลาไปหาทีนอกจากค่ายาแล้วก็ต้องมีค่าหมอค่าการแพทย์นู่นนี่นั่นอย่างต่ำ 3,000 ทุกเดือนนะคะบางเดือนก็ 5,000 แล้วจนแบบไม่ไหวคือยังปวดไม่หายหมอให้ยาเปลี่ยนยาแล้วก็แล้วยังปวดไม่หายจนหลังจากนั้นประมาณปี2ปีนะคะส่องกล้องนะคะแต่อาการมันก็เริ่มหนักขึ้นด้วยนะมันไม่ใช่แค่ว่าเราปวดท้องเรากินยาแล้วแบบอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นอ่ะอยากจะบอกว่าเราก็ยังไม่รู้จักเรื่องโภชนาการหรืออะไรใดๆทั้งนั้นเรายังไม่ปรับเปลี่ยนวิธีการกินนะคะ โซอี้ก็ยังดื่มอยู่แล้วก็ยังกินแบบว่ามื้อเย็นเนี่ยก็ยังไม่ค่อยกินข้าวอยู่เพราะตอนนั้นก็แบบอยากไดเอทด้วยเนาะพอเริ่มอายุเริ่ม30เราก็พุงเริ่มมาอะไรเงี้ยก็อยากไดเอทอยู่ก็ยังไม่เคยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานก็ยังไปหาหมอกินยาแต่ก็ยังกินอาหารรสจัดเหมือนเดิมดื่มแอลกอฮอล์เหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็ไปหาหมออะไรเงี้ยหมอก็บอกเราแหละว่าพยายามลดรสจัดลงนะพยายามอย่างงดดื่มแอลกอฮอล์นะแต่ตอนนั้นน่ะเราเหมือนดื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เหมือนแบบมันอยากกินนะอะไรเงี้ย เราก็แบบคือมันยังไม่สุดพอถึงวันหนึ่งช่วงอายุประมาณแบบ เท่าไหร่อะจำไม่ได้แล้ว31 32หรือไงเนี่ยแหละ หมอส่องกล้องเพราะว่าไม่หายหมออยากรู้ว่ามีเลือดไหลในกระเพาะหรือเปล่าเพราะอาการที่โซอี้เป็นนะคะนอกจากจะปวดท้องหนักขึ้นแล้วอาการขับถ่ายไม่ปกตินะคะถ้าแบบถ่ายขอโทษนะคะไม่ได้แบบว่าพูดแบบว่าจะพูดยังไงให้มันดูสวยงามที่สุดเรื่องการขับถ่ายนะคะถ่ายถ้าถ่ายก็ถ่ายเหลวไปเลยอะไรแบบนี้หรือว่าถ้าไม่ถ่ายก็ 2-3 วันไม่ถ่ายเลยแต่พอถ่ายทีก็แบบเหลวเลยหรือแข็งเลยหรือท้องผูกเลยคือไม่เคยถ่ายเป็นปกติแบบชาวบ้านชาวช่องเขานี่คืออาการของโซอี้นะคะแล้วทีนี้ ก็ส่องกล้องนะคะพอแบบคุณหมอตัดสินใจว่าควรต้องส่องกล้องแล้วหมออยากรู้ว่าข้างในมีอะไรไหมเพราะว่าเขาบอกว่า ก็มีความเสี่ยงจากอาการที่บอกคุณหมอแล้วคุณหมอดูแลมาตลอดหลายปีนะคะไม่หายสักทีอาจจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งลำไส้หรือมะเร็งในกระเพาะอาหารได้นะคะหมอก็ส่องกล้องค่ะจำได้ว่าเข้าแบบห้องส่องกล้องตอนนั้น 20,000 กว่าบาทโหแพงมากเลยอะ <laughs> แต่ดีว่ามีประกันนะคะ คือส่องกล้องเขาก็จะเอากล้องเนี่ยสอดเข้าไปทางปากหรือจมูกจำไม่ได้แล้วคือเหมือนเขาให้เราดมยาด้วยให้เราแบบเหมือนมันจะกึ่งหลับกึ่งตื่นอะ เหมือนรู้สึกหมอพลิกแล้วก็พลิกมาด้านหลังแล้วก็ตรวจแล้วก็สแกนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ส่องกล้องพอส่องกล้องเสร็จปรากฏว่ามีแผลในกระเพาะอาหารนะคะแล้วก็ลำไส้แบบว่าสกปรกมากนะคะเพราะเราแบบตอนนั้นไม่เคยทำดีท็อกอะไรไม่รู้จักนะคะ พอแบบส่องกล้องเสร็จหมอก็บอกมีแผลในกระเพาะอาหารนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานให้มากๆแล้วก็ให้ยามากินอีกให้ยาเพิ่มเยอะกว่าเดิมอีกนะคะก็ทำยังไงทีนี้ ตอนนั้นก็คือช่วงประมาณอายุเริ่มจะประมาณ32แล้วเนาะทีนี้ก็ต้องแบบไปอยู่สิงคโปร์แล้วตอนนั้นแต่งงานกับสามีชาวสิงคโปร์นะคะก็ไปอยู่สิงคโปร์แล้วทีนี้พอไปอยู่สิงคโปร์นะคะอาการแบบเริ่มหนักขึ้นแล้วทีนี้เรากลัวไงเรากลัวเราเป็นมะเร็งลำไส้ค่ะทีนี้ก็ต้องหาวิธีสารพัดที่จะทำยังไงนะคะก็คือเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานนะคะเริ่มเสิร์ชหาข้อมูลนู่นนี่นั่นนะคะก็มาเจอเพจโค้ชสุขภาพนะคะก็คือโค้ชนัตตี้โค้ชแอมมี่โค้ชมินพวกนี้นะคะก็ติดตามเข้ามานะคะแล้วก็ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะ ว่าอันนี้มันดีไหมดีต่อสุขภาพไหมทานได้ไหมนะคะทีนี้ก็ตัดสินใจทักหาโค้ชวันนั้นที่ตัดสินใจทักหาโค้ชนะคะมีอยู่2เหตุผลคือ1ฉันอยากสุขภาพดีขึ้นนะคะ2ฉันรู้ว่าผลิตภัณฑ์ที่โค้ชเขาใช้อยู่อันนี้มันดีต่อสุขภาพนะคะมันไม่ได้ทำลายสุขภาพนะคะแล้วก็ เราอยากหุ่นดีด้วยสุขภาพดีด้วยนะคะ เราอยากลดพุงด้วยพอทักหาโค้ชนะคะโค้ชก็มีแบบโภชนา เขาเรียกว่าลิงก์โภชนาการส่งมาให้เราดูเพิ่มเติมเราก็ชอบมากแล้วเราก็ไปศึกษาเพิ่มเติมข้างนอกด้วยแล้วก็เริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานแบบจริงจังนะคะตอนอายุประมาณ34เกือบจะสายเกินไปแล้วนะคะทุกคนแต่อยากจะเล่าให้ฟังก่อนว่าก่อนหน้านั้นอาการช่วงประมาณ32ถึง34อาการหนักมากนะคะหนักยังไงรู้ไหมหนักโดยชนิดที่ว่าเป็นโรคจากโรคกระเพาะลามไปถึง กรดไหลย้อนแล้วก็เป็นโรคลำไส้แปรปรวนโรคลำไส้แปรปรวนเนี่ยมันเป็นโรคที่น่าอายมากนะคะทุกคน <laughs> จะเล่าให้ฟังนะ โรคลำไส้แปรปรวนน่าอายยังไงเป็นโรคที่เหมือนกับ สมมุติเราปวดท้องจะไปเข้าน้ำปวดหนักนะคะสมมุติเราปวดนิดนึงคนปกติทั่วไปจะอั้นได้ใช่ไหม แต่ว่าคนที่เป็นโรคลำไส้แปรปรวนอั้นไม่ได้ค่ะสมมุติว่ารถติดอยู่แล้วปวดท้องขึ้นมามันจะปวดมากมันไม่ไหวแล้วแบบ หน้าซีดหน้าเขียวหน้าแบบคือไม่ไหวต้องรีบวิ่งหาห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นอย่างงี้บ่อยๆเข้าเวลาไปเดินห้างเหมือนกัน พอปวดปุ๊บแล้วเวลาไปเที่ยวบางที่สถานที่เที่ยวเราต้องเดินทางไกลพอปวดปุ๊บมันต้องรีบหาห้องน้ำมันทรมานมากมันอั้นไม่ได้ทุกคนมันไม่ไหวแต่ถามว่าเคยแตกไหม <laughs> ก็ยังไม่เคยแตกนะคะแต่มันทรมานจนแบบ <laughs> แล้วตอนนั้นแบบสามีเก่าเขาดีว่าตอนนั้นมีสามีเก่าคิดดูถ้าเราไปออกเดทนะคะกับผู้ชายคนใหม่แล้วแบบเขาไม่รู้ว่าเราเป็นโรคลำไส้แปรปรวนแล้วถ้าเราแบบเกิดปวดท้องขึ้นมาแล้วเราแบบ ไม่ไหวคืออย่ามาคุยกับฉันตอนนั้นฉันกำลังแบบ พยายามแบบฝึกลมปราณอยู่เข้าใจปะพยายามกั้นอยู่อะไรแบบเนี้ย แล้วทีนี้ ก็คือพอมันเป็นแบบนี้บ่อยๆ เขาทำให้เราไม่อยากออกไปข้างนอกเลยนะคะ เพราะคิดว่าถ้าออกไปปุ๊บเดี๋ยวรถติด เดี๋ยวอาการนี้มันก็กลับมา เพราะว่ามันทรมานมากนะทุกคนเวลาปวดแล้วอั้นไม่ไหว คิดถึงสภาพตอนที่ ถ้าทุกคนไม่สามารถจินตนาการได้ก็คิดถึงตอนที่เราท้องเสียละกัน เวลาที่เราไปกินอาหารรสจัด หรือเวลาที่เราเป็นโรคอะไรอาหารเป็นพิษนะคะก็นึกถึงตอนนั้นแหละ แต่โซอี้เป็นตลอดเวลา นึกออกไหม <laughs> จนแบบไม่อยากออกไปไหนจนกลายเป็นมันเป็นโรคจิต เป็นโรคจิตที่ว่าระแวงกลัวนอยไม่อยากออกไปข้างนอกแล้วอะไรเงี้ยเพราะออกไปแล้วกลัวว่าจะปวดท้องนะคะ คือสมมติว่าขับรถไปอย่างเงี้ย ก็ดีๆอยู่นะไม่ปวดแต่พอรถติดปุ๊บมาแล้วปวดเลยอะ <laughs> นั่นแหละคือโรคจิตนะคะ คุณหมอก็แบบเหมือนให้ยาระงับประสาทเรามากินด้วยนะ ตอนนั้นคืออาการหนักมาก นี่คือหนักสุดของโซอี้เลย ก็เลยทำให้โซอี้เนี่ย เริ่มต้องดูแลตัวเองจริงจังแล้ว ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานแล้วนะ ปรับยังไงก็คือปรับด้วยการลดลงมาค่ะ ลดจัด ลดเปรี้ยว ลดเผ็ดอะไรพวกนี้ค่อยๆ ปรับลดมาทานคลีนบ้างนะคะ แต่มันก็ยังไม่ได้ดีขึ้น ตอนนั้นก็ยังกินยาอยู่ จนมาเข้าโปรแกรมนะคะ เข้าโปรแกรมเริ่มทานผลิตภัณฑ์นะคะ แต่โซอี้ขอบอกก่อนว่าผลิตภัณฑ์ที่โซอี้ทานเนี่ยมันไม่ใช่ยา มันไม่ใช่ยารักษา แต่มันเป็นตัวช่วยที่เหมือนเราได้ทานอาหารคลีนชนิดหนึ่งดีๆทุกวันทำให้เราใช้ชีวิตแบบง่ายขึ้น ได้ทานอะไรที่ดีๆง่ายขึ้น ไม่จำเป็นต้องไปหุงหาอาหาร หาเห็ดเห็ดเป็ดไก่หมูเห็ดเป็ดไก่อะไรมาทำทุกวันนะคะ อันนี้ก็คือที่แบบโซอี้ทานอยู่เป็นประจำก็จะมีโปรตีน shake ตัวนี้เนาะ แล้วก็จะมีตัวที่แบบช่วยได้ดีมากๆก็คือเป็นอะโลนะคะ เป็นน้ำว่านหางนะคะ น้ำว่านหางเนี่ยทุกคนก็รู้สารพัดประโยชน์ของเขาอยู่แล้วเนาะว่าแบบเขาช่วยแบบ รักษาแผลนะคะ เราทานเข้าไปข้างในอะไรเงี้ยเขาก็จะช่วยปรับสมดุลลำไส้อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แบบโซอี้ทานแล้วดีมากๆก็คือตัวเป็นตัวโปรไบโอติกตัวนี้นะคะ คือตัวโปรไบโอติกทานไปจะเป็นจุลินทรีย์ดีเนาะ ในเมื่อลำไส้เราแบบแปรปรวน แล้วก็เราขับถ่ายไม่ปกติ เพราะว่าจุลินทรีย์เสียในลำไส้ จุลินทรีย์เลวๆในลำไส้เราเยอะไง พอเราทานโปรไบโอติกทานอะโลทานได้รับสารอาหารดีๆจาก shake ครบๆทุกวันนะคะ ทานเข้าไป อาการก็คือเริ่มดีขึ้น แต่ไม่ได้ดีทันทีในแบบอาทิตย์2อาทิตย์นะโซอี้ทานต่อเนื่องประมาณแบบ3เดือน แล้วเริ่มค่อยๆลองลดยา จากที่เคยต้องกินทุกเช้ามาเป็นเวลาหลายปีนะคะโซอี้ก็ลองดูซิวันหนึ่งไม่ทานยาตอนเช้าดูซิ อาการดีไหม อาการโอเคไหม ก็สังเกตตัวเองนะคะ เขาก็แบบเริ่มโอเคขึ้นนะคะ แล้วก็ จากนั้นมาพอทานแบบผลิตภัณฑ์มาโซอี้เลือกแบบถ้าไม่กินยาได้มันจะดีมากกว่าใช่ไหมโซอี้ก็ลองลดยาลดยาแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานควบคู่กับการออกกำลังกายด้วย แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีๆด้วยนะคะ ทานอะโลทานโปรไบโอติกทุกวันนะคะ ก็หลังจากนั้นก็จากที่ต้องไปหาหมอทานยาทุกเดือนโซอี้ไม่ได้ทานยาอีกเลยนะคะ แต่ถามว่าคนที่เคยเป็นโรคกรดไหลย้อนโรคกระเพาะแล้วเนี่ยจะหาย 100% ไหม ไม่หาย 100% แน่นอนค่ะ เพราะว่ากระเพาะเรามันบางแล้วนะคะ มันเคยมีแผลแล้วนะคะ มันไม่มีทางที่จะหาย 100% แต่ว่ามันจะดีขึ้นได้ จากช่วงที่โซอี้เป็นหนักๆเนี่ย โซอี้ไม่สามารถ ทานเผ็ดทานเปรี้ยว น้ำอัดลมไม่ต้องพูดถึงดื่มไม่ได้เลยนะคะ ดื่มแล้วจะเป็นแบบเหมือนเป็นเลอเป็นปวดท้องเป็นแบบไม่ไหวนะคะ จากที่แบบดื่มแอลกอฮอล์ก็ไม่ได้นะคะ ตอนนั้นดื่มปุ๊บคือไม่ไหวก็คือต้องแบบพักๆ แต่เราก็อยากปาร์ตี้อยากดื่มกับเพื่อนๆบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ตอนนี้ก็กลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติ เพียงแต่ว่าต้องทานอาหารให้ตรงเวลา ทานอาหารให้ตรงเวลาของเราคือ ไม่ใช่ว่าแบบว่า 7โมงเป๊ะ 9โมงเป๊ะ 10โมงเป๊ะอะไรอย่างงี้นะ คือถ้าเรารู้สึกหิวปุ๊บนะคะ แปลว่า น้ำย่อยออกมาแล้วใช่ไหมคนที่เป็นโรคกระเพาะ โรคกรดไหลย้อน น้ำย่อยจะออกมาเร็วกว่าคนอื่น คือจะหิวบ่อยกว่าคนอื่น แล้วก็ สวัสดีค่ะพี่ติ๊ก น้องโซอี้สวยจังขอบคุณนะคะ จัดเต็มวันนี้แต่งหน้าจัดเต็มบ้างนะคะ คือคนที่เป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อนเนี่ย น้ำย่อยเขาจะออกมาแบบบ่อยหรือเร็วกว่าคนปกติ แล้วก็จะออกไม่เป็นเวลา คือจะเป็นเหตุให้เราหิวมากกว่าคนปกติ เมื่อก่อนที่โซอี้ไม่มีโปรตีนเชค เวลาหิวปุ๊บโซอี้ก็ต้องหาอะไรที่หนักๆท้องกิน เช่นข้าว เช่นแบบอะไรที่แบบขนมปังอะไรอย่างเงี้ย แต่พอแบบมีโปรตีนเชคมันก็ช่วยได้นะ ตอนนั้นที่แบบที่เป็นหนักๆ แล้วพอเรากินข้าวบ่อยๆ พอหิวปุ๊บชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงหิวแล้วเราต้องกินข้าวแบบนั้นน่ะ พุงก็ออกนะคะ กลายทำให้เราแบบหุ่นเสียไปด้วยนะคะ แต่พอมีโปรตีนเชคหิวปุ๊บเราก็ทานโปรตีนเชคเลย อันเนี้ยไม่ต้องกลัวอ้วน เพราะว่าแคลอรี่ต่ำแค่ 90 แคลเองนะคะ แล้วก็น้ำตาลต่ำไม่มีไขมัน ทำให้เราสามารถดื่มได้ตลอดเลยนะคะ ใช่ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ตรงไหนเอ่ย <laughs> ทำให้เราแบบดื่มได้ตลอดนะคะ แล้วพอแบบเริ่มเหมือนแบบจะแสบท้องปุ๊บก็จิบอะโลได้ตลอดนะคะ มันก็ทำให้เราใช้ชีวิตปกติได้ดีขึ้น ตอนนี้ก็คือกระเพาะลำไส้ก็แข็งแรงมากขึ้นแล้ว แต่มันไม่ได้ 100% หรอกค่ะ ถ้าวันไหนเราหิวแล้วเราไม่ทานนะคะ หิวปุ๊บเราต้องทานทันทีนะ ถ้าไม่รู้จะทานอะไรโซอี้ก็ดื่มเชคอะนะคะ ถ้าหิวปุ๊บแล้วเราหิ้วท้องไว้อย่างบางทีโซอี้นั่งทำงานแล้วมันเพลิน ยังไม่อยากลงไปทานหรือว่า หิวปุ๊บบางทีที่บ้านไม่มียังไม่มีอะไรบางทีแบบ ก็อยากกินอย่างอื่น แล้วแบบทำอาหารอยู่ แล้วกว่าจะทำอาหารเสร็จอะไรเงี้ย มันก็นานใช่ไหม พอนานหิ้วท้องเกิน1ชั่วโมง หลังจากที่เราหิว ก็ทำให้โรคกระเพาะก็จะกำเริบเหมือนจะปวดท้องขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นโซอี้ก็จะมีพกยาไว้ติดตัวตลอดแหละ แต่ถามว่าได้ทานบ้างไหม ก็อาจจะมีบ้าง 2 เดือนเม็ดนึงอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ใช่ทุกวันเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ซึ่งก็เนี่ยแหละค่ะที่มาแชร์ เดี๋ยวว่าเราก็ขอดื่มเช็คก่อนมันละลายหมดแล้ว ผลรวมอร่อยด้วยจ้า ผลรวมอะไรเอ่ย <laughs> ตอนนี้ลูกตาลอายุ 32 อาการนี้กำลังมาเลยค่ะ บางคืนไม่ได้นอนเลย อาการหิวบ่อย อ๋อ คุณลูกตาลเริ่มแบบว่าเหมือนตอนที่โซอี้เริ่มเลยอายุประมาณพอๆกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานนะคะ เราก็ต้องหาตัวช่วยนะคะ ถ้าเราแบบไม่อยากที่จะทานยาไปตลอด แล้วไม่อยากที่จะทรมานแบบนี้นะคะ ถ้าสนใจตัวช่วยโปรตีนเชคนะคะ ก็สอบถามได้โซอี้นะคะ ทานตลอดมาเป็นเวลาเกือบ7ปีแล้วนะคะ เป็นสิ่งที่โซอี้ใช้ดูแลทั้งรูปร่างและสุขภาพของโซอี้ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวด้วยปลอดภัยแน่นอนนะคะ โซอี้เป็นตัวแทนมา7ปีแล้ว ให้คำปรึกษาได้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวขอดื่มก่อน นี่แหละ สมมุติดึกๆเราปวดท้องตื่นมาดื่มเลยนะคะ ตื่นมาดื่มแล้วก็ไปนอนต่อได้เลย <laughs> อันนี้คือดีมากชอบอันนี้นะคะ คุณลูกตาลถ้าสนใจนะคะ เดี๋ยวโซอี้ขออนุญาตทัก inbox นะคะ เดี๋ยวจะมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ โอเคไหมคะ ถ้าสนใจนะคะ ก็อันนี้คือมาแชร์นะคะ อยากให้เผื่อใครที่ยังอายุไม่เยอะ แล้วก็ตอนนี้แบบไม่เคยดูแลตัวเองแบบที่โซอี้เคยเป็นที่ผ่านมานะคะ คือไม่เคยเลือกทาน คิดว่ากินเผ็ด คนที่ชอบแบบกินเผ็ดหูฉี่ กินแบบนี้ระวังเลยนะคะ ตอนอายุมากขึ้นอ่ะ มันจะมีผลเสียกับสุขภาพของเรานะคะ ตอนเด็กๆเราก็กินไปเถอะ แม่โซอี้ก็เป็นนะคะ แม่โซอี้สมัยสาวๆอ่ะ กินเผ็ดแบบเผ็ดมาก เผ็ดแบบโซอี้ก็เห็นแม่กินเผ็ดแหละ ก็กินเผ็ดตามแม่นะคะ พอแม่อายุเริ่มมากขึ้น ตอนนี้แม่กินเผ็ดพริกเม็ดเดียวยังไม่ได้เลยแสบท้องนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง <laughs> ก็เอาโปรตีนเชค เอาอะโล เอาโปรไบโอติกให้คุณแม่ทานเหมือนกันนะคะ เราก็จะเริญรอยตามคุณแม่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ฟังอยู่ที่ยังอายุน้อยอยู่นะคะ อยากให้เริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่ต้นๆ ทานอาหารดีๆ ตั้งแต่ต้นๆ จะได้ไม่ต้องมาทรมานตอนอายุมากแล้วเหมือนโซอี้นะคะ อันนี้ก็มาแชร์นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาฟังกันมากๆ โซอี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อย่าลืมออกกำลังกายก็ช่วยได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าเวลาเราออกกำลังกายร่างกายเราอะ จะแข็งแรงจะฟื้นฟูภูมิคุ้มกันต่างๆนะคะเขาจะฟื้นฟูได้เร็วนะคะจะทำให้เราแบบแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นต้องทำคู่กันไปทานอาหารดีๆนะคะงดรสจัดงด คือไม่จำเป็นว่าจะต้องงดไปเลย 100% ทั้งอาทิตย์7วันกินจืดไปเลยแบบนี้ก็ไม่ใช่นะโซอี้ก็ยังกินแซบอยู่นะคะแต่อาจจะไม่บ่อยนะคะอาจจะอาทิตย์ละครั้งในวันที่มือโกงนะคะเพราะว่าก็ยังชอบกินส้มตำรสแซบๆอยู่อะไรอย่างนี้นะ พูดแล้วก็น้ำลายไหล <laughs> ชอบกินรสเปรี้ยวและเค็มนะคะของโซอี้นะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ลดบ้างคนที่ไม่เคยทานคลีนเลยนะคะเริ่มจากง่ายๆจากที่ไม่เคยทานคลีนเริ่มจากง่ายๆอ่ะวันละมื้อก่อน วันละมื้อก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆเพิ่มนะคะทานคลีนยังไงอาจจะไม่ต้องคลีนจ๋าจืดมากก็ได้แค่ลดรสชาติที่เรากินอยู่ทุกวันนี้ลดแบบไหนให้เราลดลงไปอีกนะคะน้ำตาลเนี่ยถ้าตัดได้ตัดออกไปเลยเพราะน้ำตาลมันทำให้เซลล์ทุกส่วนของร่างกายเสียมันทำให้เราแก่เร็วด้วยนะคะน้ำตาลนะเพราะฉะนั้นถ้าตัดได้ตัดออกไปเลยนะคะน้ำตาลนะโอเคไหมแล้วก็ทานคลีนจากวันละมื้อแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเป็นสัปดาห์ละวัน พอสัปดาห์ละวันอาจจะเป็นวันเว้นวันหรือวันเว้น2วันก็ได้นะคะแล้วพอเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเราจะชินอันแรกๆไม่อร่อยหรอกทานคลีนจืดชืดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราต้องบอกตัวเองว่าทานแล้วมันดีกับสุขภาพนะตอนนี้นะถ้าแบบเป็นโรคกระเพาะอยู่เราต้องปรับนะโอเคไหมลองปรับดูนะคะทุกคนคะการที่ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐมากๆที่โซอี้ แบบไม่ต้องไปหาหมอทุกเดือนเสียเดือนละ 3-4 พัน 5,000 อะไรเงี้ยโซอี้เอาเงินมาซื้อผลิตภัณฑ์มากินแล้วเราไม่ต้องออกไปข้างนอกไม่ต้องไปหาหมอมันคุ้มกว่าเยอะมากเพราะมันแบบได้สุขภาพทางตัวที่สำคัญทำให้เราดูสวยดูเด็กนะคะปีนี้อายุจะ41แล้วนะคะทุกคนค่ะถ้าไม่ได้ผลิตภัณฑ์ตัวช่วยดีๆนะคะคงไม่ได้แบบนี้แน่นอนเพราะตอน34นะคะไปแล้วค่ะเป็นป้าพุงยื่นแบบว่าหน้าแบบแก่อะไรอย่างเงี้ย นะคะทุกคนโอเคนะถ้าใครสนใจนะคะผลิตภัณฑ์ก็ทักมาสอบถามได้นะคะผลิตภัณฑ์ที่เป็นของแท้ต้องซื้อจากตัวแทนเท่านั้นโซอี้เป็นตัวแทนมา เกือบ7ปีแล้วนะคะโอเคขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณลูกตาลนะคะเดี๋ยวโซอี้ทักหาใน inbox แล้วก็แนะนำข้อมูลเพิ่มเติมให้เนาะ สวยสวยค่ะสวยสวยจบจบ <laughs> คุณการนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะวันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะก็เลยมาไลฟ์แชร์ประสบการณ์เนาะก็เดี๋ยวคราวหน้าเจอกันในคลิปหน้าจะเป็นแชร์อะไรนั้นคราวหน้าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการรักษาสิวค่ะทุกคนคือเนี่ยแหละมันก็ต่อเนื่องจากที่เราไม่เคยทานอาหารดีๆแล้วเราก็แบบไม่เคยดูแลตัวเองก็เคยแบบเป็นสิวมาตลอดเกือบ40กว่าปีนะเพิ่งจะมาเริ่มหายเนี่ยนะคะเอาไว้วันหลังจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการรักษาสิวนะคะทุกคนวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ